อะไรครับเนี่ย มีอะไรมาเล่นอีกแล้วเนี่ย
รถไง
ทำไมอีกอะ ของเล่นเยอะเราเนี่ย
วันนี้รีวิวรถนะ
อ่ะ
แต่ว่า จะรีวิวยางด้วย
ฮะ
เออ
ย่างอะไร
ยาง Bridgestone นี่
ไหนไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้โหย นี่ถ้าไม่ดีจริงไม่เอามาติดบนเสื้อร้านแล้วเนี่ย
เออว่ะ
นะ
มึงก็พูดถูกกันเนี่ย
เออ
Bridgestone ต้องเข้าแล้วล่ะเอ้ย
โอ้ย
ไม่ใช่
<laughs> อ่ะยังไงมันเป็นยังไง
MMBIKE
อ่ะ
Speed Oil Bridgestone
โอ้ย
นะครับ รถคันนี้ เข้าใหม่ เพิ่งเข้าใหม่นะครับเป็น
คันเนี้ยนะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส พัน ปี สองพันสิบเก้า อ่า เป็นตัวรถปี สองพันสิบเก้า นะครับและรถคันนี้ไมล์เพียง เจ็ดพันห้าร้อย กิโลเท่านั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเท่าไหร่นะ
เจ็ดพันห้าร้อย
คันเนี้ยนะ
เออ
โอ้โห
แต่บางคนสงสัยเฮ้ย เจ็ดพันห้าร้อย ทำไมถึงต้องเปลี่ยนยางพี่ ก็ผมอยากเปลี่ยนอะ ก็ผมเหลือครับไอ้พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นไม่ใช่คือไมล์
เอาหนเหลือเลย
เจ็ดพันห้าร้อย จริงๆยางมันไม่ได้เสียนะแต่ผมจะเปลี่ยนเพื่อผมจะรีวิวยาง รีวิวยางตัวเนี้ย จริงๆมันไม่ต้องรีวิวแล้วด้วยซ้ำเพราะว่ายางตัวเนี้ยคือ Bridgestone อาร์ สิบเอ็ด นะครับตัวนี้เป็นยางที่ใช้ในการแข่งขัน จริงๆนะครับซึ่งผมจะใช้ในการแข่งขันเลย และที่สนามช้างเนี่ยต้องบอกว่าณตอนนี้ ดีมากๆยิ่งใช้บนถนนยิ่งดีเลยดูลายยางเป็นลายสปอร์ตไอ้ขนยางเราไม่ต้องมามองเดี๋ยวเวลาเราขับไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะหายไปเองนะครับ ลายยางมันเป็นยางสปอร์ตแบบ sport racing คือเป็นยาง racing ที่ใช้ในสนามซึ่งเรามาใช้บนถนนถามว่าดีไหมก็ดีครับอ่าดีเลยนะครับ ราคายางคู่นี้จะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย
เนี่ยนะ
เออ
โอ้ยแต่คุณภาพนะ
มันจะมี soft soft กับ medium นะครับคือ Bridgestone Bridgestone Battlax อาร์ สิบเอ็ด หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้จะเป็น medium นะครับ medium เนื้อยาง medium กับเนื้อยาง soft ต่างกันยังไง ถ้าเนื้อยาง soft เนี่ย ยางเวลาเจอความร้อนนะครับยาง soft เนี่ย จะค่อนข้างที่หนึบกว่า หนึบกว่า medium ถามว่าหนึบกว่ายังไงหนึบกว่าแต่หมดเร็วกว่า
อ๋อ
อันนี้คือยาง soft นะ แต่ถ้าเป็นยาง medium เนี่ย เราสามารถเอามาใช้บนถนนได้หนึบเหมือนกัน ยาง medium ยิ่งขี่ยิ่งร้อนอ่า
พี่อย่างนี้มันคล้ายๆนี่ป่ะใน MotoGP ป่ะ medium hard soft อะไรวะเนี่ย
เออที่ที่มันจะมี medium hard soft เนี่ยเออนั่นแหละเนื้อยางเขาเรียก
อ่ะ อ๋อ
compound จะมีหลายหลายหลายเนื้อนะครับมี
อ๋อ
hard soft medium ตัวนี้จะเป็น medium นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับลายยางเป็นทรงสปอร์ตนะครับแล้วก็รถคันนี้นะครับราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเอ้ยมาดูข้างหลัง
โหจัดว่าเลี่ยมกิฟเลยนะ
มาดูดิโหรถคันนี้ใส่ยางใหม่ให้ด้วยนะ
โชคดีไปใครจะเป็นเจ้าของไม่คนนี้เจ้าของ
ใครได้เป็นรถเจ้าของรถคันนี้บอกเลยว่า
ตรงตรงจังหวะที่เรามารีวิวยางมาดีเลย
เออแบบคุณโคตรโชคดีเลยอ่ะคุณได้รถใหม่ป้ายแดงไมล์ เจ็ดพันห้าร้อย กิโลและที่สำคัญคุณได้ยางใหม่อ่ะ
อันนี้คือยางใหม่จริงๆเพิ่งเปลี่ยนเมื่อวานนะครับอันนี้
เออ จะไม่ใหม่ได้ไงอ่ะก็ดูสิครับเนี่ยไอ้นี่ยังอยู่เลยเนี่ยติ๊กเกอร์ยางเนี่ยครับข้างหลังก็จะเป็นเบอร์สองร้อยนะครับยางก็กว้างกว่าเดิมนะครับเป็น medium เหมือนกันนะครับ medium หน้าหลังเลยนะครับเนื้อยางที่ดีมากๆใช้ในสนามและบนถนนได้เลยนะครับผมการันตีเพราะตอนนี้ผมใช้แข่งอยู่นะครับ คือผมก็ขี่เองไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนแล้วเราไม่รู้ข้อมูลผมก็ใช้แข่งเองนะครับอ่า นี่เลยราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยห้า หกพันเก้าร้อย พร้อมถอดถ่วงที่ร้าน MMBIKE นะครับมีขายเลย
ถอดถ่วงฟรีด้วยป่ะที่ร้าน
ฟรีจ่าย หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ฟรีเออ
จบเลย
จริง ไม่ต้องไปจ่ายเพิ่มเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามารีวิวรถต่อ คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดพันห้าร้อย กิโลอ่ะ
เนี่ยนะ
เออ มานี่มา
โอ้แต่รถกิบๆเลยนะเนี่ย
มาดูดิ เห็นปะ เจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบ กิโลเท่านั้นนะครับ
อือหือ
รถสวยนะครับรถสวยมากเลยครับไม่แท้แน่นอนการันตีคุณภาพนะครับเพราะบอกเลยว่ารถคันนี้ ใหม่จริงใหม่มากๆและหล่อสุดๆนะครับ เอานี่ออกก่อน ใหม่เลยนะ ยางใหม่ๆ ไปเกียร์ดูรอบ ยัง ยังไม่ซื้อกันอีก ยัง ยัง
ติดต่อได้ช่องทางไหนเอางี้ดีกว่า
ศูนย์หกสาม หนึ่งเก้าห้า สามห้าสองสองนะครับ MMBIKE ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์นะครับและยางก็มีที่ร้านเลยนะครับ เป็นตัวแทนจำหน่าย บิดโซน อย่างเป็นทางการ นี่ <laughs>